เรื่องนี้ก็จัดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับคุณผู้ชมครับ Wall Street จ่อพุ่งรับเลือกตั้งสหรัฐ ตลาดหุ้นโตเฉลี่ย 15% เมื่อประธานาธิบดีชิงเก้าอี้สมัยที่ 2 การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับอาจจะสร้างความเคลื่อนไหวให้ตลาดทุนในปี 2567 เนื่องจากนักลงทุนหลายรายคาดการความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงหลังการเลือกตั้งทางด้านงบประมาณของรัฐ ภาษี นโยบายอื่นๆ เป็นเวลากว่าหลายเดือนแล้วที่มีแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟดแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐนะครับได้ทำร้ายนักลงทุนมากมาย โดยเป็นเหตุผลมาจากการคาดการณ์เกี่ยวกับการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางในปีนี้ ซึ่งส่งผลให้หุ้นหลายตัวมีราคาพุ่งสูงขึ้นในช่วงท้ายปีที่ผ่านมา และก็ทำให้ S&P 500 นั้นจวนจะแตะนิวไฮครับ ปัจจัยต่างๆข้างต้นส่งผลต่อราคาสินทรัพย์ที่ยังคงมีความสำคัญต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับการเลือกตั้งที่เข้มข้นและก็การแบ่งฝักฝ่ายอย่างชัดเจน โดยเริ่มจากการประชุมคอคัสของรัฐไอโอวาในวันจันทร์ อาจจะส่งผลพลิกแพลงราคาหุ้นหลายตัวในปีนี้ คุณไอรีน ทันเคล หัวหน้านักวางกลยุทธ์ด้านส่วนของผู้ถือหุ้นสหรัฐจาก BCA Research นะครับได้กล่าวว่าการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งเสริมความไม่แน่นอนของตลาด ทิศทางของการเลือกตั้งในครั้งนี้จะเป็นการพบกันอีกครั้งของประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีคนก่อนหน้าอย่างโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันครับ คุณแซมสโตวอลหัวหน้านักวิเคราะห์กลยุทธ์จากทาง CFRA ได้ระบุว่าในปีที่มีผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 2 เช่นโจไบเดนในปีนี้มีสถิติบ่งชี้ถึงการเติบโตของหุ้นในสหรัฐ โดยนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ดัชนี S&P 500 ของสหรัฐนั้นเติบโตขึ้นทุกครั้งเลยที่มีผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่ 2 ไม่ว่าบุคคลดังกล่าวนั้นจะได้รับชัยชนะหรือไม่ และก็สร้างผลตอบแทนได้ถึง 15.5% เทียบกับผลตอบแทนโดยเฉลี่ยของดัชนีในปีดังกล่าวที่ 12.8% ครับ ข้อมูลจาก RBC Capital Markets ระบุว่าโดยภาพรวมแล้วนับตั้งแต่ปี 2471 ดัชนี S&P 500 เติบโตเฉลี่ยราว 7.5% ในทุกๆปีที่มีการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามนะครับรูปแบบการเติบโตในทุกๆปีของดัชนีดังกล่าวก็แสดงให้เห็นเช่นเดียวกันว่าเส้นทางนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป คุณคีธเลเนอร์รองหัวหน้าการลงทุนจากทางฝั่งของ Trust Advisory Services นะครับตรวจสอบข้อมูลย้อนไปถึงปี 2493 และก็พบว่าราคาหุ้นนั้นมักจะตกลงในช่วงเวลาประมาณ 2-3 เดือนแรกที่มีการเลือกตั้ง รวมถึงดัชนี S&P 500 ที่จะไม่ค่อยขยับ ในทำนองเดียวกันราคาหุ้นในช่วง 2-3 เดือนก่อนการเลือกตั้งแต่ก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มักจะมีความผันผวนทางด้านของคุณลอรี่ คัสวาซินาหัวหน้านักวางกลยุทธ์ด้านส่วนของผู้ถือหุ้นสหรัฐจาก RBC กล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่ารูปแบบของการเติบโตของหุ้นในปีนี้ที่มีการเลือกตั้งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราจะต้องทำการเฝ้าระวังการกดดัน ให้ราคาหุ้นตกต่ำลงในช่วงต้นปีก็จับตาดูกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นดังกล่าวนี้ส่งผลกระทบโดยตรงกับตลาดหุ้นและการจะพ่วงมายังตลาดทองคำของเราด้วยก็เป็นได้เช่นเดียวกันครับนักลงทุนครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ในวันเสาร์ที่ 21 มกราคมนี้เรามีนัดกันที่โรงแรม S หาดใหญ่นะครับนักลงทุนจะไปเจอกับผมและโบรกเกอร์ Interstellar นะครับได้ในหัวข้อการเทรดทองคำนะครับนักลงทุนระยะสั้นแบบรายวันใครที่เป็นเทรดเดอร์สายทองคำอยู่แล้วพลาดไม่ได้นะครับลิงก์ในการลงทะเบียนอยู่ตรงแคปชั่นอยู่แล้วยังไงฝากนักลงทุนทุกคนด้วยนะแล้วไปเจอกันนะครับนักลงทุนที่จังหวัดสงขลานะครับ